นะคะรัฐวิสาหกิจหน่วยงานเอกชนและก็ภาครัฐต่างๆนะคะวันนี้ที่มีความร่วมไม้ร่วมมือค่ะจัดนะคะเป็นคอนเสิร์ตการกุศลค่ะรวบรวมศิลปินนะคะในจังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะผู้ประสบภัยนะคะที่หาดใหญ่นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อันดับแรกนะคะสำหรับใครที่ได้ยินเสียงเราแล้วเนี่ย อันดับแรกเราเริ่มจากแนะนำตัวก่อนไหมคะพี่น้ำฝน
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่นะคะ mc น้ำฝนค่ะ
mc ไหมแก้วนะคะ
อ่าแล้ววันนี้ไหมแก้วค่ะเนื่องจากว่าเรามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะเดี๋ยวเราจะให้ไหมแก้วนะช่วยประชาสัมพันธ์นะในส่วนของงานวันนี้นะคะเป็นภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะคะเพื่อจะให้พี่น้องชาวต่างชาติของเราที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนะแล้วก็กำลังเดินจับจ่ายใช้สอยนะคะที่บริเวณถนนรัชดาตรงนี้หรือว่าเดี๋ยวเราจะช่วยรีวิวให้รีวิว ห้างร้านบริษัทต่างๆนะคะบ้านเรือนที่อยู่ใกล้บริเวณนี้ด้วยนะคะวันนี้เราอาจจะมีการใช้เสียงดังสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อคอนเสิร์ตการกุศลช่วยซับน้ำตาพี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าใจกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะรัฐวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนชาร์เตอร์กันด้วยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดวงอย่างเต็มรูปแบบค่ะสำหรับ Star Dance ของเรานะคะพบกับนักร้องท่านแรกกันเลยค่ะพี่จ่า Star Dance ค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะฮะร่วมสนุกกันได้นะจ๊ะ มา นั่งมอเตอร์ไซค์หนุ่มสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากตะไคร้นะจะบ้าหรือไรคนผีทะเล สมัยนิยมแล้วจ้ะ ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก อวบอันเข้าคันโอเคคนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า